ไม่ทันสั่งเสีย พระเอกและสสชื่อดัง ทุ่มเทเพื่องาน แม้รู้ว่าตนป่วยหนัก รับปากจะอยู่ให้ถึงรับปริญญาลูก แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าจะกล่าวถึงพระเอกหนังไทยในยุคปลาย แปดสิบ เชื่อมรอยต่อกับยุค เก้าสิบ สักคน ที่มีผลงานแจ้งเกิดจากหนังที่เขาก็แทบไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้เล่น และจากเรื่องนั้นก็ส่งผลให้มีผลงานต่อเนื่อง ยืนระยะได้ยาวนานกว่าสองทศวรรษ นอกจากความเป็นพระเอกที่โด่งดัง เป็นผู้กำกับการแสดงที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับในวงการหนังแล้ว เขายังมีชีวิตที่พุ่งสุดขีด เมื่อได้รับใช้ชาติในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงสองสมัย ในห้วงยามที่ชีวิตกำลังรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ สัจธรรมแห่งธรรมชาติก็มิอาจยกเว้น เมื่อเขาตรวจพบโรคร้าย และเป็นโรคที่ได้พัดพรากชีวิตของเขาไปจากครอบครัว และบุคคลอันเป็นที่รักอย่างไม่หวนกลับชั่วนิรันดร์ ผลงานเด่นๆของนักแสดงเจ้าบทบาท พระเอกมาดนุ่มคนนี้ คือบทบาทหมออุทิศในหนังเรื่องนวลฉวี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และเคยได้รับรางวัลพระสุรัสวดี สาขานักแสดงประกอบชายยอดเยี่ยม จากเรื่องสยามน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนที่เขาจะมาตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งตับ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา อย่างที่เขายังไม่ทันได้สั่งเสียครอบครัวด้วยซ้ำ อีกทั้งยังได้รับปากจะอยู่ให้ถึงวันรับปริญญาของลูก แต่เขาก็ต้องจากไปเสียก่อน เขาคือพระเอกดังในตำนาน ผู้กำกับมากฝีมือ และนักการเมืองน้ำดี อภิชาติหาลำเจียก วันนี้เราขอย้อนรอยเส้นทางความเป็นมาของชีวิต พระเอกดังคนนี้ เพื่อหยิบยกแง่มุมน่าสนใจ มาสะท้อนแก่ผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพ ซึ่งพออาจเป็นแง่คิดและแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อไป ด้วยความเคารพครับ อภิชาติหาลำเจียก มีผลงานเล่นหนังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด เรื่อง มีงานละครตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่อง ซึ่งนับเป็นนักแสดงที่มีผลงานดีเด่นมากมาย คนหนึ่งของวงการ ในส่วนงานด้านการเมือง อภิชาติหาลำเจียก เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสส จังหวัดกาฬสินธุ์ ถึงสองสมัยด้วยกัน โดยสังกัดพรรคกิจสังคม และพรรคสามัคคีธรรม นอกจากนี้ยังเป็นสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร สังกัดพรรคประชาธิปัตย์อีกด้วย รายละเอียดงานด้านการเมืองมีดังนี้ครับ อภิชาติหาลำเจียก พระเอกเจ้าบทบาท ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ไม่ได้รับเลือกตั้ง ต่อมาจึงได้ย้ายไปลงสมัคร และได้รับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสส จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดพรรคกิจสังคม ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทย เป็นการทั่วไป พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งตอนนั้นเขาอายุ สามสิบสี่ ปี ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้เข้าร่วมกับณรงค์วงศ์วรรณจัดตั้งพรรคสามัคคีธรรมขึ้น และรับตำแหน่งกรรมการบริหารพรรค อีกทั้งได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองสมัย จังหวัดกาฬสินธุ์ และมีบทบาทสำคัญในพรรคสามัคคีธรรม ต่อจากนั้นเขาก็มีบทบาททางด้านการเมืองอีกมากมายหลายตำแหน่ง ตามข้อมูลที่พอสืบค้นมาได้ ถึงประวัติของนักแสดงเจ้าบทบาทท่านนี้ คือ อภิชาติหาลำเจียก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด มีบิดาชื่อพันโทวิเชียร มารดาชื่อยุพยงหาลำเจียก เขามีพี่น้องทั้งหมด สาม คน และในข้อมูลไม่ได้ระบุว่าเขาเป็นคนที่เท่าไหร่ อภิชาติหาลำเจียก เรียนจบจากโรงเรียนมัธยมมกุฎกษัตริย์ โรงเรียนบุตรข้าราชการกองทัพบก โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี และปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดล อภิชาติหาลำเจียก เริ่มเข้าสู่วงการจากการเป็นพิธีกร รายการมาตามนัด คู่กับอัจฉราพันธ์ไพบูลย์สุวรรณ ทางช่องห้า และได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก คือเรื่องนวลฉวี รับบทเป็นแพทย์ที่ฆ่าภรรยาตัวเอง คู่กับสินใจหงไทย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และได้มีโอกาสแสดงคู่กับสินใจอีกหลายเรื่อง เช่น อย่าเพราะมีชู้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แสงสูญ น้ำเซาะทราย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ฉันรักผัวเขา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นอกจากงานแสดงแล้ว เขายังมีความสามารถในการกำกับหนังด้วย โดยกำกับพร้อมทั้งแสดงในเรื่อง สยามน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อภิชาติหาลำเจียก มีผลงานเรื่องสุดท้าย คือละครโทรทัศน์ เรื่องสงครามนางฟ้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ออกอากาศทางช่องห้า อภิชาติหาลำเจียก เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิริอายุ ห้าสิบสี่ ปี ต่อการจากไปครั้งนี้ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน โดยเฉพาะเจ้าตัวที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังแข็งแรง สามารถทำงานได้คล่องแคล่ว แม้จะตรวจพบเชื้อโรคร้ายแล้วก็ตาม น้องน้ำหวาน หรือปริยชาติหาลำเจียก บุตรสาวของพระเอกชื่อดัง ได้เปิดใจทั้งน้ำตา ต่อการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งนี้ว่า ก่อนที่น้ำหวานจะเกิด พ่อเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบี แต่ว่าพ่อเขาก็ไม่ได้กลัวอะไร ไม่ได้ไปหาหมอ ยังตั้งใจทำงานมาโดยตลอด จนสองปีที่ผ่านมา พ่อไม่สบาย คุณหมอบอกว่าพ่อเป็นตับแข็ง แต่พ่อก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจทำงานต่อไป ไม่ได้เข้ารับการรักษาอะไร คุณหมอบอกว่าพ่อเป็นตับแข็ง และมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็งได้ ตอนแรกที่คุณพ่อไม่สบาย นึกแค่เป็นไข้หวัดธรรมดา เพราะอาการมีไอเล็กน้อย แต่พอไปพบคุณหมอ คุณหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่น่าจะเกินหกเดือน เพราะคุณพ่อไม่มีอาการป่วยมากมายอะไร แค่ไม่มีแรง แต่ยังเดินเข้าห้องน้ำเองได้ตามปกติ จนวันสุดท้ายพ่อบอกว่าไปนอนโรงพยาบาลดีกว่า เพราะอาจจะดูแลได้ดีกว่าที่บ้าน พอไปอยู่โรงพยาบาลก็แทบไม่มีอะไรผิดปกติ จนคุณหมอบอกว่าพ่อไตวาย ปอดไม่สามารถกรองอะไรได้แล้ว พิษมะเร็งได้แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของพ่อ จนลามถึงสมอง พ่อเพ้อ พูดไม่รู้เรื่อง จนถึงบ่ายสองของเมื่อวาน อาการไตวายก็กำเริบขึ้น คือคุณพ่อจะคอยย้ำตลอดว่า อยากเห็นลูกรับปริญญาเร็วๆ ยังไงหนูก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะเหลือแค่เก้าเดือนเอง สอบอีกสองอาทิตย์ก็จบแล้ว ตอนแรกคุณพ่อบอกว่า พ่อไม่เป็นอะไร เขาก็ไม่นึกว่าเขาจะตายด้วย เพราะคนเป็นมะเร็งแล้วหายกันเยอะแยะเลย พ่อเขาจะชอบบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก และพ่อก็ไม่ได้สั่งเสียอะไรด้วย เพราะไม่นึกว่าเขาจะตายด้วย พ่อแค่บอกว่ายังไงพ่อก็จะอยู่ตอนหนูรับปริญญาให้ได้ ยังไงพ่อก็จะรอ อย่างคุณแม่เป็นมะเร็งปากมดลูก แต่คุณแม่เขาหายไง คุณพ่อเขาก็เลยไม่คิดว่าจะตาย คุณพ่อเขาเป็นคนรักครอบครัว เป็นคน friendly ถ้ารับปากใครแล้วก็ต้องทำให้ได้ค่ะ นั่นคือคำสัมภาษณ์ของน้องน้ำหวาน ปริยาชาติหาลำเจียก บุตรสาวของพระเอกชื่อดัง บรรจงโกศลวัฒน์เจ้าของรางวัล Lifetime Achievement หรือรางวัลเชิดชูเกียรติผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้มีคุณูปการต่อวงการภาพยนตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้กำกับหนังเรื่องนวลฉวี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเป็นหนังเรื่องแรกของอภิชาติหาลำเจียก ได้กล่าวถึงพระเอกคนดังคนนี้ว่า ตนรู้สึกตกใจมาก ก่อนเผยว่าชวนมารับบทหมออุทิศในหนังเรื่องนวลฉวี เพราะมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือ ก็รู้สึกตกใจมากครับ เพราะอภิชาติเป็นคนที่หายาก และช่วงหลังเขาก็จะหันไปเอาดีทางด้านการเมือง และไม่ค่อยได้เจอกัน คือผมไม่ได้เป็นคนปลุกปั้นเขานะครับ อาจเรียกได้เพียงว่าเป็นคนที่ชวนคุณอภิชาติเข้ามารับบทบาทพระเอกเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คือผมและก็บริษัทพูนทรัพย์โปรดักชั่นจะทำหนังเรื่องนวลฉวี อยากได้คนที่ดูเป็นหมอหน่อย ให้คนดูเชื่อหน่อย คนที่ดูแล้วเป็นหมอน่าเชื่อถือ คือหาลำบากมาก จนกระทั่งวันหนึ่งผมได้ดูละครและได้เห็นเขา จึงคิดว่าคนนี้แหละ ใช่เลย อดีตผู้กำกับชื่อดังยังกล่าวต่อว่า คืออภิชาติเป็นนักแสดงที่ดีมาก ทำงานด้วยกันแล้วสบายใจ เป็นนักแสดงที่รับผิดชอบ ขยัน ตรงต่อเวลา จะศึกษาบทแล้วก็เตรียมตัวมาก่อนเป็นอย่างดี พอได้ยินข่าวตอนแรกก็ตกใจมาก เพราะเขาเป็นคนที่คอยเตือนผมเสมอว่า เรื่องตับเนี่ยให้ระวังเลย เพราะตับแข็งแรงที่สุด ถ้าตับเกิดอะไรขึ้นมาจะลำบาก เพราะอภิชาติเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องตับอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน มีอุดมการณ์ ตั้งใจทำงานที่มีคุณภาพนะครับ เขาน่าจะเป็นตัวอย่างของนักแสดงที่ดี และมาช่วงหลัง เขาก็หันมาเอาดีทางด้านการเมือง ซึ่งเขาก็ทำได้ดีอีกด้วย สำหรับการสวดพระอภิธรรม มีการสวดทั้งสิ้น เจ็ด วัน กำหนดการพระราชทานเพลิงศพหลังเก็บไว้ร้อยวัน ที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยบรรยากาศรดน้ำศพเป็นไปอย่างเศร้าสลด ท่ามกลางญาติและเพื่อนฝูงจากแวดวงบันเทิงและการเมืองของอดีตดาราดังมาร่วมไว้อาลัยแน่นขนาดวัด พระเอกดังเคยสมรสกับกชวรรณมโนรักษ์มีบุตรร่วมกันสามคนก่อนจะหย่าร้างและสมรสอีกครั้งกับจันปริยาบุญยรัตพันธ์มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องน้ำหวานปริยชาติหาลำเจียก นี่คือเรื่องราวของพระเอกดังในอดีตที่ได้ฝากผลงานด้านการแสดงให้เป็นที่บันเทิงสุขของพวกเรามาอย่างยาวนาน และให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาสืบค้นสืบไป อภิชาติหาลำเจียก ชื่อนี้ถูกจารึกไว้ด้วยคำว่าตำนานครับ